ทนายธีรยุทธเผยลับค่ะ อัยการสูงสุดอ้างเรียกทักษิณเพื่อไทยให้ถ้อยคำแล้ว แต่สุดท้ายส่อเบี้ยวปมครอบงำพรรคล้มล้าง ธีรยุทธเผยความลับล่าสุดค่ะ อัยการสูงสุดเรียกทักษิณพรรคเพื่อไทยให้ถ้อยคำแล้ว ธีรยุทธหลุดน่าสงสัยค่ะ ส่งสัญญาณหวั่นทักษิณเพื่อไทยส่อเบี้ยว อัยการสูงสุดเรียกให้ถ้อยคำสืบเนื่องจากกรณีเมื่อวันที่ ยี่สิบสอง ตุลาคมที่ผ่านมาค่ะ ทางด้านของศาลรัฐธรรมนูญส่งหนังสือแจ้งอัยการสูงสุด ขอทราบการดำเนินการตามคำร้องของนายธีรยุทธสุวรรณเกษรและพยานหลักฐาน โดยปมคำร้องก็คือ นายทักษิณชินวัตรผู้ถูกร้องที่หนึ่งครอบงำพรรคเพื่อไทย ผู้ถูกร้องที่สองและร่วมกันกระทำการอันเป็นการใช้สิทธิหรือเสรีภาพเพื่อล้มล้างการปกครองระบอบประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข หก ประเด็นดังนี้ค่ะ ประเด็นที่หนึ่งก็คือผู้ถูกร้องที่หนึ่ง สั่งการรัฐบาลผ่านกระทรวงยุติธรรม กรมราชทัณฑ์และโรงพยาบาลตำรวจ ให้เอื้อประโยชน์แก่ผู้ร้องที่หนึ่ง ให้พักอาศัยอยู่ห้องพักชั้น สิบสี่ ของโรงพยาบาลตำรวจ ในระหว่างรับโทษจำคุก เพื่อให้ไม่ต้องรับโทษในเรือนจำทั้งที่ไม่พบว่ามีอาการป่วยขั้นวิกฤต ประเด็นที่สองค่ะ ผู้ถูกร้องที่หนึ่งสั่งการรัฐบาล ให้เอื้อประโยชน์แก่อดีตนายกรัฐมนตรีของประเทศกัมพูชา ให้มีการเจรจาพื้นที่ทับซ้อนทางทะเล เพื่อแบ่งผลประโยชน์ก๊าซธรรมชาติและทรัพยากรใต้ทะเลในเขตอธิปไตยทางทะเลของประเทศไทยให้แก่ประเทศกัมพูชา ประเด็นที่สามค่ะ ผู้ถูกร้องที่หนึ่งสั่งการให้ผู้ถูกร้องที่สองร่วมมือเพื่อแก้ไขรัฐธรรมนูญกับพรรคประชาชน ซึ่งเป็นพรรคที่ก่อตั้งโดยกลุ่มการเมืองของพรรคก้าวไกลเดิม ที่ต้องคำวินิจฉัยศาลรัฐธรรมนูญว่ามีพฤติกรรมล้มล้างการปกครองในระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข ประเด็นที่สี่ ผู้ถูกร้องที่หนึ่งสั่งการแทนผู้ถูกร้องที่สองโดยเจรจากับแกนนำของพรรคการเมืองอื่นที่ร่วมรัฐบาลนายเศรษฐาทวีสิน อดีตนายกรัฐมนตรี เพื่อหารือการเสนอชื่อบุคคลผู้สมควรเป็นนายกรัฐมนตรีคนใหม่ที่บ้านพักส่วนตัวของผู้ถูกร้องที่หนึ่ง ประเด็นที่ห้าค่ะ ผู้ถูกร้องที่หนึ่งสั่งการให้ผู้ถูกร้องที่สองมีมติขับพรรคพลังประชารัฐออกจากพรรคร่วมรัฐบาล ประเด็นที่หกค่ะ ผู้ถูกร้องที่หนึ่งสั่งการให้ผู้ถูกร้องที่สองนำนโยบายของผู้ถูกร้องที่หนึ่งที่แสดงวิสัยทัศน์ไว้ ไปดำเนินการเป็นนโยบายของคณะรัฐมนตรีที่แถลงต่อรัฐสภา โดยล่าสุดนะคะทางด้านของนายธีรยุทธก็ได้เปิดเผยผ่านสื่อช่องหนึ่งนะคะ บอกว่าเมื่อวันพุธที่ผ่านมาค่ะ ทางอัยการสูงสุด คณะทำงานท่านก็เชิญไปให้ถ้อยคำแล้วก็ได้ให้ถ้อยคำแล้ว ก็เลยได้สอบถามไปทางท่านอัยการว่าขั้นตอนจะเป็นอย่างไรต่อไปบ้าง โดยท่านก็ตอบว่าตอนนี้ได้ส่งหนังสือไปเรียกผู้ถูกร้องก็คือทางพรรคเพื่อไทยนะคะ แล้วก็คุณทักษิณชินวัตรแล้ว เพื่อให้มาให้ถ้อยคำก็เลยหยอกท่านไปว่าแล้วเขาจะมาหรือเปล่า แล้วท่านก็ได้แค่ยิ้ม ซึ่งการทิ้งท้ายแบบนี้ค่ะของคุณธีรยุทธนั้นก็ค่อนข้างจะมีนัยสำคัญค่ะ ที่ไม่ใช่เพียงแค่คำหยอกเย้าทั่วไปแน่ๆค่ะสำหรับบุคคลระดับนี้ หรือนี่อาจจะเป็นสัญญาณของอะไรบางอย่างค่ะ และเพื่อเป็นการสนับสนุนสถาบันทิศทางไทย เพื่อให้ได้นำเสนอข่าวสารสาระความรู้เพื่อเป็นประโยชน์ต่อประชาชนและประเทศชาติ สามารถสนับสนุนสถาบันทิศทางไทยของเราได้ตามหน้าจอที่ปรากฏตามนี้ได้เลยค่ะ